ครับผมจะมาพบกันนะครับในตอนที่สองนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้สร้าง ในส่วนของ grid line นะครับสร้าง grid line มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูใน ส่วนของคำสั่งนะครับที่ชื่อว่า Column นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไลน์สักครู่เดียวนะครับโอเคนะครับ อ่ะนะครับในส่วนของ Column เนี่ยในพารามิเตอร์นะครับเขาก็จะมีนะครับ มีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับอ่ะ นะครับเรามาดูกันก่อนแต่ละรูปแบบมีอะไรบ้างนะครับก็จะผมเลือกตั้งแต่ simple นะครับ simple นะเลือกเข้าไปปุ๊บกด create นะครับจากนั้นเราก็คลิกใส่ grid line เลยหรือจุดที่เราต้องการนะครับอ่ะผมคลิกตรงนี้ก่อน ปุ๊บนะครับอ่านี่คือแบบ simple นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดานี่ผมเซตค่าไว้นะครับคือ สามสิบนะครับก็คือด้านคูณด้านสามสิบนะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะยัง ทำไม่ได้นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับเดี๋ยวรอในอนาคตนะอาจจะมี เซอร์ไพรส์นะครับโอเคต่อไปนะครับ Circular นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสาวงกลมนะครับอ่ะคลิกปั๊บนะครับก็จะเป็นเสาวงกลมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับสูงสามเมตรนะอ่าสูงหกเมตรนะครับทีนี้นะครับสไตล์หนึ่งสไตล์สองนะครับสไตล์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะลองดูครับคลิกปุ๊บอ่าก็จะเป็น มีอ่าตัวนี้มาให้นะครับก็จะมีโปร่งใสนิดนึงเนี่ยเขาเซต material มาให้นะครับส่วนสไตล์ สองเนี่ยนะครับก็จะพิเศษหน่อยนะก็คือจะมีเหล็กเสริมขึ้นมานะครับแต่ว่าเรายังเซตขนาดกับเซตจำนวนไม่ได้นะนะครับ อ่ะผมลองคลิกนะครับ ปุ๊บอ่า นี่ก็จะมีเหล็กเสริมขึ้นมานะครับแต่ว่าเรายังเซตไม่ได้นะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนขนาดดูนะนะครับ Column width นะครับเอาสัก ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วใช้ตัวสไตล์สองเหมือนเดิมนะครับอ่ะกด create แล้วก็คลิก ปุ๊บอ่านะครับอ่าเหล็กเส้นจะน้อยลงนะครับแต่ว่าเราก็ยัง ทำอะไรกับในตัวส่วนของเหล็กเส้นไม่ได้นะครับอ่ะนะครับแล้วก็ลองเซตดูครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับอันนี้คือขนาดนะครับ ปุ๊บนะกด create แล้วก็คลิก ปุ๊บอ่านะครับเราก็จะได้นะครับ อ่าในส่วนของ เหล็กก็จะมีนะครับอยู่ อ่า สี่เส้นนะครับแต่ว่าเรายังทำอะไรกับเหล็กไม่ได้นะครับ อ่ะนะครับเราก็มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ในส่วนของแท็ก นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะมีปูนนะครับก็ถ้าเราสร้างชุดนี้ขึ้นมานะครับก็จะมี อ่า layer ปูนขึ้นมานะครับเราสามารถปิดปูนได้นะครับบางทีเราอยากจะได้งานโชว์ อ่ะ นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าตัวชิ้นงานนะครับก็จะยังเป็น component นะครับที่ชื่อว่า ที บี Column นะครับก็อยู่ในส่วนของตัว Layer ที บี Column เช่นเดิมนะครับนี่ แต่ว่านะครับเวลาคลิกที่ชิ้นงาน เวลาเราสร้างชิ้นงานด้วยตัว CADThai เนี่ยนะครับ สังเกต layer ให้ดีนะนะครับ layer เขาก็จะเด้งไปอยู่ที่เราทำงาน นะครับ โดยอัตโนมัตินะ บางครั้งนะครับเรา อ่าผมสร้างเสานะครับอ่า อ่า create ว่างปุ๊บนะครับอ่าสังเกตเห็นเลยนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับ layer เนี่ย ตัว current layer นะครับเขาจะมาอยู่ที่ อ่า ที บี column พอดีนะครับ ซึ่งอ่าหลายๆคนเนาะ จะทำงานที่ layer ศูนย์หรือ untag นะครับ เป็นประจำเนาะนะครับ อาจจะลืมแล้วก็ ไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะนะครับ เวลาเราจะปิดนะครับ มันปิด layer ไม่ได้นะ ก็ต้องมาคอยเปลี่ยน layer นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหา อะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับ ปุ๊บอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมเปิด layer ตัวนี้ขึ้นมาทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งปูนทั้งเหล็กนะครับอ่ะเนี่ยครับ ก็คือเนี่ยผมสามารถคลิกได้เลยนะ อิสระนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมเคลียร์เมาส์นะครับ กดเคลียร์เมาส์ก่อน ในโปรแกรม SketchUp นะครับ เมาส์จะต้องเป็นสีดำนะนะครับ ถึงจะเป็นอ่า การเคลียร์เมาส์นะครับอ่ะผมลบไปก่อนนะครับ ลบไปก่อนปึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะสร้างเสานะครับ เสาสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะผมกดนะครับ simple นะครับ แล้วก็เอาเสาขนาดสัก อ่ะ ศูนย์จุด สองศูนย์ นะครับ อ่ะความสูงนะครับสามเมตรห้าสิบแล้วกันนะครับ แล้วกด create นะครับ จากนั้นผมก็ ซ่อนมันลงนะครับ แล้วก็คลิกเลยฮะ ปึ๊บ นะครับ อ่า เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ คลิก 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 อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อ่า นะครับ เนาะ ไอตัวเนี้ยเดี๋ยว ผมจะเข้าไปใน component นะครับ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปใน component แล้วผมจะลบเส้นนี้ออกไปนะครับ ทีนี้นะครับ มันพิเศษยังไงนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามมาที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ผมปิดตัว Column ไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ผมลองดูว่าถ้าผมกดเป็น ทู ดี เนี่ยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วผมกด top นะ นี่ครับ เราก็จะได้นะครับ อ่า แบบแปลนแบบนี้มาเลยนะครับ บางทีผมอาจจะนะครับ add scene นะ เดี๋ยวผมเรียกนะครับ scene ออกมาใช้ก่อนนะครับ อ่า Windows นะครับ default tray นะครับ แล้วก็ใช้อ่า Windows default tray นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง scene นะครับ อ่า scene เลือกมาแล้วนะครับ อ่ะ นะครับ ผมก็อาจจะ add scene นะครับ กด zoom extend นะครับ แล้วผมก็ทำการ add scene นะครับ เพื่อนะครับทำในส่งต่อไปยัง layout ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น สาม ดี เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อ่า เขาก็จะเด้งขึ้นมานะครับ หน้าจอนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา อ่า ตัวเสาก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าในในส่วนของตัวนี้นะ จะยังไม่มีฐานรากนะครับ นะ ยังไม่มีฐานรากนะนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ผมก็จะลองนะครับ ลอง refresh นะ ลอง refresh นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง report นะครับ อ่ะ ขยายก่อน ในเนี้ยเราได้อะไรบ้างนะครับ นี่เขาก็จะบอกเลยครับไอ item ก็คือเสานะครับ เสา ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ อ่า description ก็เป็น ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ quantity ก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ Q อ่า ศูนย์จุดแปดสี่ Q นะครับ อ่า เราสามารถเลือก layer ได้ว่าจะต้องการให้โชว์เฉพาะอะไรนะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะโชว์เป็น all นะครับ อ่ะ เวลาประเมินคร่าวๆเนาะนะครับ ทีนี้แหมราคายังไม่ได้เซ็ตเลยนะครับ วิธีการนะ มันจะซ้ำซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ให้เรา export ออกมาก่อนนะครับ อ่า พอเรา export เสร็จปุ๊บนะครับ อ่า ในนี้ให้เรานะครับ ใส่ price เข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมใส่ price เป็น อ่า อย่างเช่น คิวละ สองพันห้าร้อย นะครับ ยกตัวอย่างนะ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่ะ unit price นะครับ ปึ๊บ อ่า ผมก็เซฟก่อนนะ ผมเอาไว้ที่ desktop ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ผมเซฟไว้ที่ desktop แล้วกัน เป็น my database แล้วกันนะครับ อ่า กดเซฟนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ลองดูนะครับ แล้วทีนี้ผมกด import อีกทีนะ แล้วก็มาเลือกไฟล์นะครับ อ่ะ my database open นะครับ อ่ะ แล้วก็ refresh อ่า เห็นไหมครับ price มาแล้วนะครับ จะเป็น สองพันหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็คือราคารวมของเรานะครับ ก็คือ หนึ่งคิวอ่ะนะครับ มันจะได้ นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับเนาะตามตารางตัวนี้อ่ะ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่า มันไม่ถึง หนึ่ง คิวนะครับ ทีนี้ถ้าผมนะครับ อ่าสร้างนะครับ สร้างในส่วนของเสานะครับ มาที่ Column นะครับอ่าผมเอา simple beam เหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ว่า อ่าผมสร้าง simple beam อ่า simple Column นะครับ ศูนย์จุดสอง เพิ่มนะครับ แล้วก็สูง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็กด create นะ ปุ๊บ ผมมาสร้างตรงบริเวณนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม นะครับ อ่ะผมเคลียร์เมาส์นะครับ จากนั้นนะครับ อ่ะ ผมกดเอ่อ refresh นะครับ refresh ไปก่อน ปุ๊บ อ่า ผมเปิดซ้อนกันนะครับ อ่ะ กด refresh แล้วก็กดเอ่อ report นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ผมก็จะได้เสามานะครับ อีกสองชุด นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ ลักษณะ แบบนี้นะครับ อ่ะ คือได้จำนวนละนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ทีนี้ผมลอง export นะครับ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะ แต่ว่าในในในส่วนของ price นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะต้อง เดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีหนึ่งนะว่า อ่า formula มันต้องใส่ยังไงนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ price ตัวนี้ผมอาจจะใส่ สัก อ่ะ สองพัน นะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ สองพัน อันนี้ผมใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ total นะครับ สองพัน นะครับ อ่า ผมกด save นะครับ แต่อันนี้ยังไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเดี๋ยวผม จะสรุปให้ว่าเราจะใส่ใส่สูตรยังไงนะ เพราะอันนี้ผมก็ ทดลองใช้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แต่ว่าปริมาณนะได้ตรงละนะครับ ปริมาณได้ตรงละ อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ เซฟนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ ตัวโปรแกรมนะครับ import อ่ะ my database เข้ามา ปึ๊บ อ่ะ รอสักครู่นะ กด refresh นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่านะครับ ตัว ฐานข้อมูลของผมใส่ใส่ผิดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว วันนี้ไม่ใช่ point นะครับ เดี๋ยวผมไปดูวิธีการนะครับ ใส่ database นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมโหลด database มาผิดตัวหรือเปล่านะครับ อ้าวผม export ใหม่นะครับ อ่ะผมน่าจะใส่ database ผิดตัว นะ อ่ะถ้าตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะถ้าตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลอง อ่า save as นะครับ save as เมื่อครู่น่าจะโหลดผิดตัวนะ โหลด database ผิดตัวนะครับ ใส่ใน my database นะครับ save as นะครับ อ่ะมาที่ review ต่อ แล้วก็มาที่ import นะครับ แล้วก็โหลด my database เข้ามานะครับ refresh อ่ะนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ราคาอ่า total price ก็จะเป็น สามพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ลองพิสูจน์ดูนะนะครับ ลองพิสูจน์ดูนะครับเลือกเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับอ่า unit price นะครับ ตัว database ของเรานะ ผมตั้งเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ ลองครับ สองพันห้าร้อย นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ เท่ากับ อ่ะ สองพันหนึ่ง นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะ สองพันห้าร้อย นะครับ คูณกับ อ่า ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ เท่ากับ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เท่ากับว่าตัวคอนกรีตตัวนี้นะครับ อ่า ราคางานตัวนี้เนี่ยได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่แยกของ ไม่แยกแรงนะครับ อ่า ต้องมาดูอีกทีว่าเราสามารถที่จะ แอดเข้าไปได้ไหมนะครับ ในส่วนนี้ อ่า ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะลบนะ เสาที่เกินมาออกไป ลบ จึ๊บ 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 นะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็ refresh เลย ปึ๊บ อ่า ผม refresh แล้วก็ผมก็จะ report นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า ข้อมูลก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือจะอิงข้อมูลล่าสุดที่เราใช้นะครับ ผมใส่เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อ ต่อ อ่า คิว นะครับ ตอนนี้มันไม่ถึงนะครับ ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ เราอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ export นะครับ แล้วก็ อ่า ใส่ข้อมูลตรง unit price นะครับ แล้วก็ import เข้าไปใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนหน้านะครับ เราก็จะมาดูนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ สักครู่ <laughs> ลืมไปว่าผมอาจจะต้องทดลองนะ เสา อ่า ตัวสไตล์สองนะครับ ลองดูว่า เหล็กจะมีผลกับงานถอดราคาไหมนะครับ อ่ะ create ปั้ง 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 สามต้นเลยนะครับ แล้วก็ refresh นะ แล้วก็ report นะครับ อ่ะ นะครับ ปุ๊บ ตรงนี้นี่ครับ เอ่อ ก็จะมีเสา นะครับ อ่ะ quantity ก็คือเสาตัวนี้ ได้ unit เป็นเมตรนะครับ ได้เป็นเมตร อ่า ทีนี้เราจะมาแก้ไขอย่างไรนะ อืม อันนี้น่า น่าคิดนะครับ น่าคิด อ่า อ่า เราได้ เราได้จำนวนเสามานะครับ เป็นความยาวเป็นเมตรนะครับ โอเค ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับ อ่ะ ผมจะเข้าไปในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของเสาตัวนี้นะครับ ผมก็มาดูที่ entity info นะครับ อ่ะเขาก็จะมี segment มาให้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับ ปิดในส่วนของตัว layer ปูนก่อนนะครับ ปิดแท็กที่เป็นปูนปั๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาในกลุ่มตัวนี้ อ่า ผมก็จะมาดูที่ตัว entity นะครับ อ่าเขาก็จะขึ้นให้ definition ว่า อ่า round bar นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็มีเหล็กอยู่นะครับ แต่ว่า อืม ณ ตอนนี้นะ นะครับ ยังไม่เสถียรนะครับ เนาะ ก็ต้องรอนะครับ ผู้พัฒนานะครับ พัฒนาอีกเนี่ยนิดหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ในส่วนของ conceptual design เนี่ย เราสามารถทำได้แล้วนะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ในตอนสร้างคานด้วยคำสั่ง beam นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ